ก็วันนี้ มั่นใจแค่ไหนคะว่าศาลท่านจะเมตตาลงให้หนักเบายังไงบ้างพี่
คร่าว
ขอ อนุญาตจำเลยที่1ถึง6เนี่ยไม่เกี่ยวละฮะเฉพาะที่1ที่2เท่านั้นวันนี้
ๆเข้าใจครับแต่สัญญาฉบับใหม่ที่เราจะยื่นฟ้อง เริ่มต้นใหม่1-6ใช่ไหมครับ
ครับท่าน
เราจะเรียกอีกเท่าไหร่ครับ
คืออย่างนี้ สัญญาฉบับใหม่เนี่ย ยังคงพันธะผูกพันในข้อตกลงเดิมนะครับเงื่อนไขเดิมนะฮะแต่มีการดูแลเพิ่มเติมก็คือเรื่องของเงินก้อนโบนัส ก้อนใหญ่พอสมควรนะแต่ขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะฮะเพราะว่าไม่ได้ระบุไว้ในสัญญาแต่มีการระบุว่าจะมีการจ่ายเงินโบนัสให้คุณแม่ทุกปีนะฮะ
ซึ่งทั้งคู่โอเคแล้ว
จนคุณแม่พอใจใช่ไหมครับอย่างวันนี้คุณแม่มาวันนี้คุณแม่มีความพอใจไหมครับในเรื่องของเงินก้อนที่ว่าเนี่ยครับ
อืม เข้าใจ
ครับ
ก็คือทั้งคู่ได้มีการพูดคุยแล้วก็เซ็นไปแล้วด้วย
อันนั้น
ใช่ครับเซ็น
ใช่ไหมครับวันนี้จะเป็นการเข้าสู่ขั้นตอนการบังคับ
ในวันนี้ก็จะเซ็นต่อหน้าศาลครับบันทึกข้อตกลง
ค่ะ
สัญญาประนีประนอมต่อหน้าศาลนะฮะจะแถลงศาลร่วมกัน
แล้วสัญญาของจำเลยที่เหลืออีก4 คน มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ตรงนี้ ผมได้กล่าวกราบเรียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่า มันมีขัดต่อกฎหมายแล้วก็ ไม่มีข้อเท็จจริงและก็ไม่เป็นเจตนารมณ์ของคุณแม่แล้วก็จำเลยที่1ที่ 2ที่ชดเชยเยียวยาตั้งแต่ครั้งแรกนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าเราได้สอบถามข้อเท็จจริงมาตลอดว่าเงินจำนวน9.2 ล้านเนี่ยมีการจ่ายร่วมกันจำเลยที่1ถึงที่6หรือไม่ ได้รับคำตอบว่าเป็นเงินของจำเลยที่1ที่2เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
และศาลท่านยังไม่ได้มีคำพิพากษาตามยอม
อืม
นะฮะเราก็ยังถือว่า สัญญาฉบับนี้เนี่ย ยังไม่สมบูรณ์ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเรียกร้องเยียวยาจากจำเลยที่3ถึง6ยังไงบ้างคะมีใครบอกไหม
ตรงนี้ไปว่ากันในคดีใหม่
ค่ะ
ก็คือ 100
แต่ นอกจากนี้นะครับ นอกจากชำระ ตามสัญญาฉบับเดิมในวันที่ 7 กันยายน 2565 แล้ว ยังมีการจ่ายเงินโบนัส นะฮะให้กับคุณแม่อีกก้อนหนึ่งอันนี้ขออนุญาตไม่ระบุ
อืม
นะฮะในตรงนี้ เราได้มีการหารือกันตลอดระหว่างจำเลยที่1และที่2นะฮะแล้วก็ทีมทนายความของจำเลยที่1และที่2เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการหารือก็ต้องมีความคืบหน้าในทางข้อตกลงใหม่ถูกไหมครับคุณแม่
อืม
ข้อตกลงใหม่ ก็คือในวันนี้ เราจะยื่นเพิกถอน ยกเลิก สัญญาฉบับเดิม ในวันที่ 21 กันยา 2566 นะฮะ เนื่องจากสัญญาฉบับเดิมขัด ต่อข้อกฎหมายศีลธรรมอันดี นะฮะ ความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ แพ่งและพาณิชย์ มาตรา 150 นะครับ และ จะขอให้ศาลไต่สวน หมายเรียกจำเลยทั้งหมดที่ 1 ถึงที่ 6 มาไต่สวน นะครับ เพื่อที่จะยกเลิกให้ท่านวินิจฉัยมีคำสั่งยกเลิก เนื่องจากข้อเท็จจริงทราบจากจำเลยที่ 1 ถึง 2 แล้ว จำเลยที่ 3 ถึงที่ 6 มิได้จ่ายเงินค่าชดเชยเยียวยาแม้แต่บาทเดียว อันนี้คุณแม่ทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ
และ
ถ้าเกิดคำตัดสินออกมาในลักษณะนี้คะคุณแม่
ถ้าความเห็นคุณแม่ก็ อืม ถ้าไม่จำคุกเลยนะคะ ก็ดีกับเขา เพราะว่าเขาก็ได้เยียวยาอะไรสารพัดให้คุณแม่
อืมจนถึงวันนี้เขาเยียวยาให้
ค่ะเขาก็สำนึก แล้วก็ดูแลคุณแม่มาตลอดนะ1 ปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะจนถึงวันนี้เนี่ยทั้งคุณปอและคุณโรเบิร์ตเองเขาเยียวยาค่าเสียหายตามที่ตกลงเอาไว้สม่ำเสมอเลยมากน้อยแค่ไหนไปแล้วฮะ
ค่ะค่ะ สม่ำเสมอค่ะสม่ำเสมอมากเลย <chuckles> ตรงเป๊ะ
ยังไงบ้างคะคุณแม่
ตรงเป๊ะทุกเดือนเลยต้นเดือนทุกวันที่1อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคนอื่นๆมีให้เงินเยียวยาคุณแม่บ้างไหมฮะ
ก็มีคุณปอกับคุณโรเบิร์ตสอง
สองคน
อื มอืมคุณแม่กังวลไหมคะถ้าเกิดอย่างวันนี้เองคำตัดสินศาลท่านอาจจะรอลงหรือไม่มีโทษจำเลยมันอาจจะส่งผลไปถึงคดีของอีก4 คน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ค่ะ เออไม่กังวลนะก็ว่ากันไปตามรูปการของเหตุการณ์เลย
อืม ค่ะ
ไม่กังวลค่ะ
อืม แล้วเดี๋ยวของ4 คนนี้คุณแม่ก็จะมาฟังด้วยอย่างนี้ไหมฮะ
มา
อืม
ต้องมาสิ
อืม
มันก็เป็นทีมเดียวกันหมด
อืม
มาหรือยังคะทีมสี่คนมาหรือยัง
วันนี้ไม่มีนัดเขาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
เขายังไม่มาด้วยใช่ไหม
ค่ะน่าจะเป็นสิ้นเดือนมิถุนาเลยค่ะคุณแม่
อ๋อ
แล้วคราวนี้ถ้าสมมติของ4 คนน่ะถ้าคำตัดสินออกมาสมมตินะคะ
ค่ะ
ก็รอลงหรือไม่มีโทษจำเลย คุณแม่จะ มีความคิดเห็นยังไง จะรู้สึกเช่นเดียวกันกับที่รู้สึกกับปอกับโรเบิร์ตไหม
หมายถึงสี่คน
ใช่
ก็อยู่ที่ศาลล่ะค่ะถ้าศาลตัดสินอย่างนี้อะรอลงเนี่ย
อืม
เราก็ต้องตามความรู้สึกของท่าน
อืม
เราจะไปค้านอะไรไม่ได้อะค่ะ
อืม
คุณแม่ครับคาดหวังผลตัดสินไหมครับว่าวันนี้จะออกมาเป็นยังไง
คาดหวังไม่ได้เลยอ่ะ
ในดุลพินิจ
อืม
ดูที่ของท่าน
อืม
ก็ไม่อาจก้าวล่วงนะเพราะว่าเป็นในเรื่องของ อำนาจศาลนะ แล้วก็เหตุและผลที่ทางจำเลยที่ 1 ที่ 2เนี่ยรู้สึกสำนึก นะฮะ แล้วก็จ่ายชดเชยเยียวยาค่าสินไหมทดแทนใหม่ นะ เป็นฉบับลงวันที่10ก็คือวันนี้นะฮะสัญญาประนีประนอมยอมความ ตามประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความมาตรา 44/1 ระหว่างผู้เสียหายคือโจทก์ร่วมนะ และจำเลยที่1และที่2ในวันนี้ เป็นฉบับใหม่ให้ท่านพิจารณา ตามรูปคดี นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อถกเถียงระหว่าง พี่น้องประชาชนคนไทยและก็พี่น้องผู้สื่อข่าวทั่วไปว่าคุณแม่ ยังที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนได้อีกหรือไม่ นะฮะตรงนี้คุณแม่ใช้สิทธิ์ของคุณแม่ตามกฎหมายนะครับ ไม่ได้กลั่นแกล้งหรือไม่ได้เรียก ที่จะเอารัดเอาเปรียบนะฮะเพราะมันเป็นความสูญเสีย ของบุตรสาวที่ไม่มีวันกลับ แล้วก็คุณแม่ได้รับความทุกข์ทรมานใจมาพอสมควรระยะเวลาปีกว่าแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคดีใหม่ก็คือที่ท่าน มีคำสั่งให้เจ้าพนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องคดีใหม่ที่ ศาลนี้นะครับ คือจำเลยที่3ที่4ที่5ที่6แยกเป็นสำนวนใหม่แล้ว เราได้ยื่นคำร้องนะฮะฉบับ ขอให้บังคับ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนฉบับใหม่เข้าไป แยกคนละส่วนกับในวันนี้นะฮะ ก็อยากจะให้ พี่น้องและก็สื่อมวลชน ที่ให้ความสนใจโปรดให้ความเข้าใจนะฮะแล้วก็ กระบวนการเนี่ยเรายืนอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับคุณอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณแม่ได้รับความยุติธรรมและก็ในวันนี้เนี่ย ทางคุณแม่ก็มีความรู้สึก ในส่วนตัวผมนะฮะที่ท่านเล่าให้ฟังก็มีความรู้สึกสบายใจนะครับคุณแม่นะครับวันนี้คุณแม่สดชื่นมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า ต้องได้รับความยุติธรรมนะฮะ จาก ผลของการพิจารณา
การยกเลิกสัญญา
ครับ
ของปอกับโรเบิร์ตได้มีคุณแม่ได้มีการพูดคุยไว้ล่วงหน้าไหมฮะ
ครับ
ว่าเราจะขอยกเลิกสัญญาเพื่อจะทำสัญญาใหม่
มีค่ะคุยกับทนาย มาตลอด
อ่าฮะแล้วคุณปอกับโรเบิร์ตก็ตอบว่าไงฮะ
ให้ความร่วมมือ แล้วก็มีการลงบันทึก เซ็นสัญญากันฉบับใหม่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราจะมีการยื่นให้ศาลได้
อืม
วินิจฉัยแล้วก็มีคำสั่ง
พอจะอธิบายไหมครับว่าสัญญาฉบับใหม่มันจะมีความแตกต่างหรือจะเดินทางไปยังไงต่อในสัญญาฉบับใหม่ครับ
ฉบับใหม่
ต้องจ่ายก้อนหรือยังไงฮะ ยังไงไหม
จริงๆนะฮะจำเลยที่1ที่2เนี่ย ได้ชำระก่อนหน้านี้ นอกจาก ก่อนที่จะทำสัญญาในวันที่21นะฮะล่วงหน้าก่อนแล้วนะฮะ
ครับ
เป็นจำนวนเงินก้อนหนึ่งนะฮะทั้งสองท่านนะฮะคือจำเลยที่1ที่2จนมาถึงวันที่21กันยา2566 65นะขอโทษนะครับเรียกขอโทษ ได้มีการจ่ายจำนวนเงินทั้งหมด9 ล้าน 2นะฮะ จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณแม่ได้แค่นี้เหรอ แต่จริงๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ทิ้งสิทธิของคุณแม่นะฮะที่จะเรียกร้องที่จะพูดคุยทำความเข้าใจกับจำเลยทั้งสองเพราะว่า จำเลยทั้งสองให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับแล้วก็ชำระตรงเวลาตลอด จนใกล้ที่จะถึงวันนี้นะฮะเราได้มีการหารือกันแล้วก็มีข้อตกลงใหม่ ก็คืออย่างที่ท่านถามเมื่อกี้นะ มี พิเศษขึ้นมาก็คือเป็นเงินก้อนโบนัส นะฮะเป็นโบนัสสำหรับ ดูแลคุณแม่เพราะว่าจำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ย สัญญาไว้ว่าจะดูแลคุณแม่ตลอดไป นะฮะอีกก้อนหนึ่งแต่ขออนุญาตไม่ก้าวล่วง
ผมว่ายังก้อนนี้ยังไม่ได้จ่ายเป็นไม่ใช่ก้อนแรกที่เป็นโบนัสนี่จะเป็นก้อนใหม่อีกก้อนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ